ครับเปิดตำนานสตาร์ไทยนะครับ สตาร์ไทยที่ขึ้นชื่อ ชาวโลก ล่ำลือเรื่องพลอยไทย ส่งออกขายปีละหลาย หมื่นล้านนะครับเป็นผล ของ ความนิยมและ พลอยที่มีคุณภาพ ที่ ชาวโลกชาวต่างชาติยอมรับพลอยไทยนะครับในบรรดาพลอยทั่วโลกนะครับ พลอย แหล่งที่เนื้อดีแล้วก็เนื้อแข็งก็ ชาวโลกยอมรับคือพลอยไทยพลอยจังหวัดจันทบุรี พลอยจังหวัดตราด พลอยแดง ทับทิมจันทร์พลอยแดงพลอยน้ำเงินพลอยเขียวมรกตพลอยบุษราคัมพลอยสตาร์พลอยเพทายพลอยโกเมนก็ สีสวยนะครับสนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ครับ